จะหลอกอีกหรือเปล่าโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จังหวะนี้สวยจัด super mega ลานมา สามพันแปดร้อยหกสิบสี่ เพื่อน
โอ้วันนี้มาพบกับซอนางคือเก่าเด้อลิเกซอนางเด้อซาออกโรงเรียนนั่นแหละอาจารย์อาจารย์อาจารย์มาสาวอาซีมีแล้วไปไปไปเอ็มซีมาพอนกันเด้ออาซอนอ่ะอาชีพอ่ะ ไปไปไป อาชีพอ่ะ ไปไปไป
A few moments later.
ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่า รักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่อง กูรูสล็อตกันอีกเช่นเคยนะครับผมและวันนี้ผมจะมาเล่นเกมพี่เสืออ้วนหรือว่า Fortune Tiger จากค่าย พี จี นะครับผม เดี๋ยวเราไปดู bet ของเกมนี้กันก่อนนะครับ ไปครับ bet สูงสุดของเกมนี้อยู่ที่ ห้าพัน ถูกสุดอยู่ที่หนึ่งนะครับผมและวันนี้เรามาที่ทุน หกสิบถ้วนๆนะครับเพื่อนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากช่วงนี้ตรุษจีนก็ต้องพี่เสืออ้วนวันนี้ก็เลยมาจัดพี่เสืออ้วนให้ดูกันหน่อยนะครับผมก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกทำเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับผมมา เดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่าทุนมาแค่หกสิบเดี๋ยววันนี้ขอไล่ไปที่ bet หนึ่ง auto พันไปนะครับผม วันนี้ก็ขอไปเรื่อยๆดีกว่านะครับเพื่อนทุนมาก็ไม่ได้เยอะนะครับผม ไปเรื่อยๆช้าๆถ้ามันจะเข้าเดี๋ยวมันเข้าเองจังหวะนี้ได้ประทัดมาสวยครับผม ใครสนใจกลุ่ม Telegram อยากจะเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเพื่อนในกลุ่มสามารถเลื่อนไปดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมผมได้ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าจะไปตามเกมที่เพื่อนๆเล่นก็สามารถไปดูได้เลยนะครับผม หรือว่าใครสนใจอยากจะเล่นเกมเดียวเหมือนกับผมก็สามารถไปดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนกันเลยนะครับผมผมได้ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับแต่เราก็ไม่แนะนำเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับผมจังหวะนี้ก่อนโอ้โห อังเปาตองแดงลอยมาเป็นถุงทองนะครับผม จังหวะแรกจังหวะนี้จะโดดหรือเปล่าซองแดงแรกของวัน เหลืออีกสามช่องพอได้ลุ้นยังไงช่องสุดท้ายแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ สวยครับผมได้มาสิบคูณสิบไป super mega หนึ่งร้อยนะครับเพื่อน bet หนึ่งก็เอาเรื่องอยู่ขอขยับไปที่ bet ห้าเลยแล้วกันนะครับผม auto พันเหมือนเดิมนะครับเพื่อน มีทุนหน่อยก็ขยับ bet ขึ้นไปหน่อยนะครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนอะไรมากนะครับผม พยายามดูทุนดู bet กันดีๆนะครับเพื่อน ช่วงนี้ก็บอกเลยว่าพี่เสืออ้วนนี่กำลังแจกอั่งเปานะครับผมตรุษจีนนี้จังหวะนี้สวยก้อนโตมาหนึ่งร้อยครับผมได้มาตำลึงทองนะครับเพื่อนโอ้โหตำลึงเบิ้ลบักหรือเปล่า ก้อนโตมาอีกหนึ่งร้อยนะครับผม โอ้โหแบบนี้หวานเจี๊ยบขอเบิ้ลอีกทีโอ้โหไม่เบิ้ลแล้วนั้นเพื่อน เสืออ้วนก็เกณฑ์เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะนี้ก่อนครับเพื่อนโอ้โหได้ตาหยกมายังไง ถ้าตาหยกเต็มจอนี่ก็ถือว่าแพงใช้ได้เลยนะครับเพื่อน จังหวะนี้เหลือช่องเดียวช่องเดียวก็ต้องเหมือนเดิมสิครับผมโอ้โหนึกว่าจะเต็มจอ ก้อนโตมาหนึ่งร้อยก็ยังดีนะครับผมโอ้โห ล้อหลอกกันอีกแล้ว เกมเสืออ้วนก็เป็นเกมแนวสไตล์หนูทองหรือว่าวัวทองนะครับผมเกมสไตล์โดดเขาเรียกเกมสไตล์โดดนะครับเพื่อนจะมีรายจ่าย หกช่องนะครับผมแต่วัวจะมีเยอะหน่อยนะครับเพื่อน รายจ่ายก็จะเป็นแนว นอนแนวเฉียงนะครับผมไม่มีแนวตั้งนะครับเพื่อน แต่ถ้าเหมือนกันสามแถวนี้จะได้คูณสิบนะครับผม อย่างตำลึงทองเหมือนกันทั้งหมดก็จะได้เป็นคูณสิบนะครับผม จังหวะนี้ยังไงโอ้โหจังหวะนี้ประทัดตำลึงตาโยกลั่นมา super mega สองพันสามร้อยครับผมสวยจัด แบบนี้เป็นวายเชื่อมนะครับเพื่อนโอ้โห ถ้าวายเชื่อมแบบนี้ก็เต็มจอเหมือนกันนะครับผม สวยจัดจัด ไปกันต่ออย่างนี้หวานเจี๊ยบ มายังไงเสืออ้วนยังไง ตอนนี้ขยับมา bet เก้าแล้วโอ้โหอังเปาลอยมาได้เป็นถุงทองอีกนะครับผม จะเต็มจอหรือเปล่าเมื่อกี้หลอกตาหยก จังหวะนี้ต้องเต็มแล้วล่ะช่องบนมาแล้วสวย ยังไงสามช่องสวย เหลืออีกสองช่องสวย ช่องสุดท้ายช่องสุดท้ายเรียบร้อยครับผมเต็มจอ ถุงทองคูณสิบจังหวะนี้ลั่นมา super mega เก้าร้อยนะครับผม โอ้โหวันนี้ เสืออ้วนก็ถือว่าโดดดีอยู่นะครับผม ขอขยับมาที่ bet เก้า auto พันจังหวะนี้จะเป็นยังไงนั้นเพื่อน โอ้โหวายเชื่อมอังเปามาสวยตำลึงทองลั่นมาอีก หนึ่งร้อยแปดสิบครับผม โอ้โหวันนี้ก็ถือว่ารายจ่ายก็ถือว่าใช้ได้เลยนั้นเพื่อนเข้าสวยจ่ายสวย แถมยังจ่ายหนักอีกจังหวะนี้หลอกกันอีกแล้วแต่ได้วายเชื่อมตำลึงทองครับผม ไปเรื่อยๆไปยาวๆมีทุนหน่อยก็ขยับ bet ขึ้นไปหน่อยนะครับผม bet ไหนมันนิ่งมันเงียบก็อย่าไปย้ำมันนะครับเพื่อนเหมือนที่บอกทุกๆคลิปเลยนะครับผม ถือว่าเป็นการแนะนำที่ดีนะครับเพื่อน จังหวะนี้ยังไง ขอลดมาที่ bet เจ็ดแล้วกันนะครับผม bet เก้าเริ่มจะนิ่งแล้วนะครับผมมา ไปเรื่อยๆจังหวะนี้ bet เจ็ด auto พัน ยังไงวันนี้จะจบที่เท่าไหร่หรือจะโดนดูดหมด มาหน่อย วันนี้ขอไม่เล่น bet หนักนะครับผมไปเรื่อยๆดีกว่านะครับเพื่อน ยังไงโอ้โหลอยมาสักทีเหอะหลอกกันอีกแล้วจะหลอกกันไปถึงไหน นี่ผีหรือเสือครับเนี่ยหลอกไม่หยุดโอ้โหหัวจะปวด ไปกันต่อจังหวะนี้ยังไง จะหลอกอีกหรือเปล่าโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จังหวะนี้สวยจัด super mega ลานมา สามพันแปดร้อยหกสิบสี่ เพื่อน โอ้ได้อะไรครับเนี่ย รู้สึกเหมือนจะเป็นวายตัวแพงสุดนะครับผมโอ้โหได้วายแถวกลางนั้นเพื่อนสวยจะจัด วายเฉียงจังหวะนี้พาเกิดเลยครับผมมาทุน โอ้โหหกสิบจบไป เจ็ดพันห้าร้อย เลยนะครับผมวันนี้ก็ขอพอกันแค่นี้ดีกว่านะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะเล่นเกมเดียวเหมือนกับผมนะครับก็เลื่อนไปดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมผมได้ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็มีกลุ่ม Telegram ด้วยนะครับผมถ้าใครสนใจก็ไปดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนกันเลยนะครับผมผมได้ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกทำเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับผมอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็บอกกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกราบ ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อาเซียมา ไปไปไป